โอ้ my ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารไทยแล้ว See that? You see this? Oh my ใส่ตะเกียบในการคน <laughs> ทุกคนสิใส่ใส่ใส่ช้าทีนี้เราจะทำการตักขึ้นมานะคะ ทุกคน เห็นไหมเนี่ยอร่อยเนาะเครื่องเคียงเยอะมาก ถ้าแบบนี้คือนี่นะนี่
อ่าเธอกินอันนี้ยังเธอ
ว้าวซอสชีสโยเกิร์ตชีส
อ๋อ